ผักอันนี้ผักอะไรอะคะ ผักเฮือด โอ้โห
อันนี้ต้องเอาออก เราถามคนในพื้นที่มาแล้ว เขาบอกว่าไอ้เนี่ยต้องดึงออก เพราะว่าอันเนี้ยมันจะฝาดเนี่ยพวกเนี้ยครับ มันจะฝาดฝาดเปรี้ยวๆ แล้วก็ตัวเนี้ยสามารถเอาไปยำได้ ยำกับไข่มดแดงเนี่ยไม่ต้องลวกอ่ะ ใส่เกลือไปนิดเดียว
โอ้โห ให้กินทั้งเดือนเลยปะเนี่ย อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อม